นิค โวลเทอมาเดอจากแข้งที่ถูกมองข้าม สู่แข้งที่ทำให้แฟนบอลนิวคาสเซิลลืมอเล็กซานเดอร์อิซักกลายเป็นขวัญใจคนใหม่ของแฟนสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทันทีครับสำหรับนิค โวลเทอมาเดอร์กองหน้าทีมชาติเยอรมันที่เพิ่งยิง สาม ประตูติดต่อกันในถิ่นเซนต์เจมส์ปาร์คนะครับทำสถิติครับเทียบเท่ากับสุดยอดกองหน้าระดับตำนานของทีมอย่างอลันเชียเรอร์ทว่าเขาเนี่ยเกือบไม่ได้มาถึงจุดนี้เมื่อครั้งหนึ่งครับเจ้าตัวนั้นถูกมองข้ามแล้วก็ละเลยครับจากทีมที่เจ้าตัวเนี่ยเคยต้นสังกัดแบบไม่เห็นค่าจนปัจจุบันครับไม่น่าเชื่อว่าเจ้าตัวนั้นจะกลายเป็นกองหน้าที่มีค่าตัวมากกว่า หกสิบเก้า ล้านปอนด์ครับและนี่คือเรื่องราวของดาวเตะผู้ที่ไม่ยอมแพ้และกลายมาเป็นตัวตายตัวแทนของอเล็กซานเดอร์อิซักได้อย่างสมบูรณ์โดยวอเตอร์มาเดอร์ครับเป็นชาวเบรเมนโดยกำเนิดเลยครับและก็เติบโตในอะคาเดมี่ของทีมอย่างเบรเดอร์เบรเมนครับสโมสรดังจากศึกบุนเดสลีกาก่อนที่เจ้าตัวครับจะพัฒนาฝีเท้าแล้วก็สร้างความโดดเด่นในระดับเยาวชนจากการยิงไป สิบแปด ประตูในซีซั่น สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ครับในศึก ยู สิบเจ็ด นะครับฟอร์มของวอเตอร์มาเดอร์ครับยังคงนะครับเรียกได้ว่าร้อนแรงแล้วก็ซัดประตูได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็เลื่อนมาสู่ ยู สิบเก้า นะครับเขาเนี่ยได้ประเดิมสนามครับให้กับเบรเมนชุดใหญ่และก็กลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ลงเล่นให้กับสโมสรโดยวัยเพียงแค่ สิบเจ็ด ปี สิบเอ็ด เดือนเท่านั้นครับด้วยผลงานอันที่เป็นประจักษ์นะครับทำให้กองหน้าที่มีส่วนสูงมากกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เซนติเมตรรายนี้ถูกคาดหมายว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นดาวดวงใหม่ของสโมสรอย่างแน่นอนแต่ความจริงครับกลับไม่เคยไปถึงจุดนั้นหลังจากนั้นครับฟอร์มการเล่นของเจ้าตัวนะครับก็ลดน้อยถอยลงตามอาการป่วยนะครับในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนที่เจ้าตัวจะโชคร้ายต่อเนื่องประสบปัญหาการบาดเจ็บบริเวณเอ็นหัวเข่านะครับแล้วก็ยังคงมีปัญหาการบาดเจ็บเรื้อรังอย่างต่อเนื่องทำให้ครับไม่สามารถเบียดตัวจริงภายในทีมเบรเมนได้และได้ลงเล่นครับในเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด เกมเท่านั้นตลอด สาม ฤดูกาลหลังจากนั้นครับก็ถูกปล่อยตัวนะครับให้กับสโมสรในดิวิชั่น สาม เนี่ยยืมตัวใช้งานครับอย่างไรก็ตามครับกลับมาเบรเมนในซีซั่น สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เขาเนี่ยกลายเป็นสิงห์ปืนฝืดครับทำได้เพียงแค่ สอง ประตูเท่านั้นจากการลงเล่น สามสิบ เกมและเป็นเหตุผลที่เจ้าตัวไม่ได้รับการต่อสัญญาและถูกปล่อยตัวออกจากทีมหลังจากนั้นครับก็เป็นทีมอย่างสตุตการ์ดครับอีกหนึ่งทีมดังที่รับตัววอเตอร์มาเดอร์เนี่ยมาดูแลโดยในช่วงแรกครับก็ต้องยอมรับว่าเจ้าตัวนั้นยังคงไม่ได้รับความไว้วางใจสักเท่าไหร่หลังจากไม่มีชื่อครับลงทะเบียนในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับทีมแถม สิบ เกมแรกกับทีมภายในลีกนะครับก็ได้ลงเล่นเพียงแค่ ห้า เกมเท่านั้นรวมเวลาเพียงแค่ หกสิบเอ็ด นาทีเท่านั้นครับก่อนที่นะครับผลงานของเจ้าตัวกับทีมครับในศึกฟุตบอลถ้วยอย่าง ดี เอฟ เอ โพคาวนั้นจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญภายในชีวิตของเจ้าตัวหลังจากเขาเนี่ยสามารถทำประตูทุกนัดครับตั้งแต่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายก่อนจะกลายมาเป็น super sub ครับเหมาคนเดียวสองประตูในช่วงครึ่งหลังพาทีมพลิกชนะนะครับแซงยูนิโอนเบอร์ลิน สาม ประตูต่อสอง ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับหลังจากนั้นครับวอเตอร์มาเดอร์ก็สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงภายในทีมสตุตการ์ดได้นะครับแล้วก็แน่นอนว่าซัดไปถึง สิบสอง ประตูครับจากการลงเล่น ยี่สิบแปด เกมในศึกบุนเดสลีกาในช่วงเวลาที่เหลือนอกจากนี้เขาก็สามารถคว้ารางวัลดาวซัลโว ของศึกฟุตบอลถ้วยอย่าง ดี เอฟ เอ โพคาวจากผลงาน ห้า ประตูจาก ห้า เกม และเป็นคนยิงประตูเบิกล่องในนัดชิงชนะเลิศครับช่วยให้สตุ๊ตการ์ทนั้นคว้าแชมป์ ดี เอฟ เอ โพคาวในปีนั้นไปครองได้สำเร็จทางนี้ครับความร้อนแรงของเจ้าตัวครับไม่ได้หยุดลงแค่นั้นหลังจากจบฤดูกาลเจ้าตัวก็ถูกเรียกติดทีมชาติเยอรมันครับชุด ยู ยี่สิบเอ็ด อ่ะลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบห้า ที่สโลวาเกียครับก่อนที่จะสามารถคว้ารางวัลดาวซันโวจากการทำไปถึง หก ประตูแต่ที่น่าเสียดายครับเป็นได้เพียงแค่รองแชมป์ครับหลังจากพ่ายในนัดชิงชนะเลิศให้กับทีมชาติอังกฤษครับและต่อมาอย่างที่รู้กันนะครับนิวคาสเซิลครับเสียกองหน้าตัวเก่งอย่างอเล็กซานเดอร์อิซักไปครับในช่วงตลาดซัมเมอร์ก่อนที่พวกเขาครับจะทุ่มเงินมากกว่า หกสิบเก้า ล้านปอนด์ในการคว้าตัวกองหน้ารายนี้มาเป็นความหวังใหม่ของทีมด้วยค่าตัว หกสิบเก้า ล้านปอนด์ก่อนตลาดปิดเพียงแค่วันเดียวครับในตอนแรกครับผู้คนเนี่ยก็ต่างตั้งคำถามนะครับว่านิวคาสเซิลเนี่ยยอมทุ่มเงินขนาดนี้ในการคว้าตัวกองหน้ารายนี้เนี่ยมาร่วมทีมได้อย่างไรแต่ทันทีที่ประเดิมสนามเกมแรกครับในเกมที่ดวลกับวูฟแฮมตันนะครับเจ้าตัวก็เรียกได้ว่าทำการปิดปากนักวิจารณ์ทันทีหลังจากเป็นคนโหม่งประตูชัยพาทีมเก็บสามแต้มครับของซีซั่นนั้นเป็นเกมแรกให้กับทีมได้ครับแต่ทว่านั่นเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของเจ้าตัวเท่านั้นครับ เจ้าตัวเนี่ยกลายเป็นความหวังใหม่ของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทันทีครับแม้ว่าอาจจะมีจุดเด่นที่ส่วนสูงนะครับเกือบถึงสองเมตรแต่เจ้าตัวครับก็เรียกได้ว่าสามารถเก็บบอลได้ดีแถมมีความคล่องตัวนะครับคล่องแคล่วสามารถพาบอลไปกับตัวได้อย่างสบายสมกับฉายาเมสซี่สองเมตรครับสมัยที่เจ้าตัวนั้นได้รับนะครับสมัยค้าแข้งอยู่กับเยอรมันนอกจากนี้ครับวอเตอร์มาเดอร์ครับแทบจะไม่ต้องใช้เวลาในการปรับตัวกับทีมเขาเนี่ยกลายมาเป็นตัวหลักของนิวคาสเซิลได้อย่างรวดเร็วครับปัจจุบันยิงไปแล้วสิบประตูจากการลงเล่นเจ็ดเกมในซีซั่นนี้ครับ นั่นทำให้ตอนนี้ครับเชื่อได้ว่าแม้ว่าอาจจะมีเสียดายครับอดีตดาวยิงตัวเก่งอย่างอเล็กซานเดอร์อิซักไปบ้างแต่ปัจจุบันครับแฟนบอลนิวคาสเซิลนั้นอาจจะไม่ต้องแคร์อีกต่อไปแล้วเพราะว่าพวกเขานั้นได้รับขวัญใจคนใหม่เป็นที่เรียบร้อยเพราะเขาก็คือนิควอเตอร์มาเดอร์นั่นเองครับและตอนนี้ครับก็ดีว่าแทบจะไม่มีใครนะครับตั้งคำถามถึงความคุ้มค่าของกองหน้ารายนี้อีกต่อไปแล้วหวังว่าหลังจากนี้ครับในช่วงเวลาที่เหลือของซีซั่นนี้เจ้าตัวครับจะยังคงรักษาฟอร์มการเล่นนะครับแล้วก็พานิวคาสเซิลครับประสบความสำเร็จนะครับยินดีด้วยครับกับแฟนบอลสาลิกาดงสำหรับขวัญใจคนใหม่แล้วก็กองหน้าตัวเก่งอย่างนิควอเตอร์มาเดอร์ครับโอเคครับและนี่เองครับก็คือเรื่องราวของกองหน้านะครับที่เคยถูกทิ้งขว้างสู่ขวัญใจคนใหม่ของแฟนสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง MIDLANE FOOTBALL Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ See you again ครับผม